สวัสดีครับท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนเนาะ คลิปนี้ก็มาพ้อกับบ่าวพันธุ์อีกคือเก่าเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่าวพันธุ์กะอยากมาแสดงความยินดีกับพี่น้องคนไทยเนาะ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินหมื่นจากนโยบายของรัฐบาลไทยเพิ่นแจกเงินหมื่นบาทว่าซั่น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ บ่าวพันธุ์ก็ติดตามข่าวนี่มาดนแล้วเนาะพี่น้อง ว่ามื้อใดเงินสิออกอิหยังประมาณนี้ เพื่อว่าเพิ่นมากระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อเฮ็ดให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นอิหยังประมาณนี้แหละ สิ่งที่บ่าวพันธุ์เห็น สิ่งที่เฮาติดตามมาดน บ่าวพันธุ์ก็ติดตามข่าวๆ ตามช่องทีวีต่างๆ เนาะพี่น้อง ที่ว่าเฮาเห็นเฮาสังเกตนั่นก็คือ เพิ่นไปถ่ายไปสัมภาษณ์คนบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้อง สิ่งที่เฮาเห็นก็นึกถึงพ่อแม่เฮาผู้อยู่ทางบ้านว่าซั่นซะ เวลาลูกหลานให้เงินอิหยังประมาณนี้ ก็สิมีความสุข ก็สิดีใจอิหยังประมาณนี้แหละ แบบว่ามีความสุขได้เงินอิหยังประมาณนี้แหละ ก็คือเป้าหมายก็คือ สิ่งที่อยากกินหยังก็สิได้กิน อยากซื้อหยังก็สิได้ซื้อในสิ่งที่เขาเจ้าคิดในใจไว้ว่าคันมีเงินจะซื้อสิ่งนั้น มีเงินจะซื้อของที่เจ้าของมักกินน่ะ มากินอิหยังประมาณนี้แหละ ก็ยิ้มก็ดีใจก็มีความสุขเนาะ เฮาเห็นแล้วเฮาก็เบิ่งข่าวไปก็อดยิ้มไป แล้วก็มันแบบเบิ่งข่าวแบบมันบ่ซีเรียส แล้วมันบ่นี่ มันแบบว่ามันมีความสุข หรือเฮาสิเอิ้นโครงการนี้ว่าโครงการมอบความสุขก็ได้เด้พี่น้อง เป็นการมอบความสุขให้ผู้ที่เขาเจ้ามีรายได้น้อยเนาะพี่น้อง มีรายได้น้อย ผู้ที่อยากกินอาหารดีๆ อาหารที่มันแซ่บๆ ที่เฮาอยากกิน ที่เฮามักกิน แต่บางคนเนาะ คนบ้านนอกบ้านนา เงินทองมันหายาก เมื่ออยากกินนะ เฮาบ่มีเงิน เฮาก็ได้แต่อยากนั่นแหละพี่น้อง ก็ได้แต่อยาก ได้แต่อยาก ก็บ่มีเงินไปซื้อเขาเจ้ากิน ถึงมีก็บ่กล้าซื้อกิน เพราะเงินเฮามันมีน้อย อิหยังประมาณนี้ บ่าวพันธุ์นี่เข้าใจความรู้สึกนี้เลย เมื่อรัฐบาลเพิ่นแจกปุ๊บ แล้วก็พากันไปเช็คสิทธิ์ของเจ้าของว่าผู้ใดได้แหน่ได้แหน่ อิหยังประมาณนี้ บางคนนี่ฟ้าวเด้พี่น้อง ฟ้าวไปซื้อของกินที่เจ้าของน่ะอยากกิน ที่เจ้าของนั้นมุ่งหมายไว้ว่าคันกูได้เงินหมื่นมา กูสิไปซื้อสิ่งนั้นกิน สิ่งนี้กิน อิหยังประมาณนี้ มันก็เป็นการมอบความสุข มอบความอิหยังที่แบบเติมเต็มความฝันของผู้ที่เขาเจ้าบ่ค่อยมีเงินมีทอง ผู้ที่เขาเจ้าแบบ เขาเอิ้นอีหยัง ผู้ที่เขาเจ้ามีรายได้น้อยนะพี่น้อง อยากกินหยังอยากได้หยังก็มันบ่สมดังใจเฮาจักเทื่อ เมื่อจะซื้อจะกินอีหยังประมาณนี้ มันก็เสียดายเงินอีหยังประมาณนี้แหละ เพราะรายได้มันน้อย ย้านเงินมันเบิด เอาไว้ใช้จ่ายแนวอื่นอีหยังประมาณนี้ เมื่อได้เงินรัฐบาลเพิ่นมาแล้วก็ โอ้ย เต็มที่บัดนี้ เต็มที่ เงินเป็นหมื่นเนาะพี่น้อง ก็เงินเป็นหมื่น บางคนนี่ก็ครอบครัวหนึ่งก็ได้สองคนสามคนอีหยังประมาณนี้ มันก็แบ่งเบาภาระไปหลายเดือนเติบเด้พี่น้อง สมมติว่าครอบครัวใดเขาเจ้าทำงานนี่เนาะ เป็นแม่บงแม่บ้านอีหยังประมาณนี้ก็ทำงานอยู่อีหยังประมาณ สมมติว่าผ่อนรถอยู่จักคันอีหยังประมาณ อย่างเช่นผ่อนมอเตอร์ไซค์จักคัน เดือนหนึ่ง 3,000 กว่าบาทอีหยังประมาณนี้นะพี่น้อง เงิน 10,000 อะ มันสามารถปลดหนี้เขาเจ้าหั้นได้อยู่ประมาณ 3 เดือนพู้นเด้ เงินหมื่นนะ สามารถลดภาระเขาเจ้าไปตั้ง 30,000 3 เดือนเนาะ บ่าวพันก็เว้าผิดเว้าถูก ตั้ง 3 เดือนเด้พี่น้อง ก็นี่แหละพี่น้อง มันเป็น ถือว่าจ่ายเงินสดมานี่ มันสามารถจะเอาไปใช้อีหยังได้หลายอย่าง ตามที่ผู้ที่เขาเจ้าได้นั่น เอาไปจ่ายในความจำเป็นในชีวิตประจำวันของเขาเจ้าเนาะพี่น้อง แต่จั่งใดก็อย่าเอาไปซื้อหวยซื้อเบอร์ ซื้ออีหยังคือรัฐบาลเพิ่นว่าแล้วพี่น้อง บางคนนักคงนักข่าวบางคนเพิ่นก็แซวเนาะว่า ให้เอาไปซื้ออยู่ซื้อกินไปกระตุ้นเศรษฐกิจอีหยังประมาณนี้ ไปใช้หนี้ใช้สิน จ่ายค่าน้ำค่าไฟอีหยังประมาณนี้ นักข่าวเพิ่นก็มีการแซวกันเนาะพี่น้องว่า จั่งใดก็อย่าเอาไปซื้อหวยใต้ดงใต้ดินอิหยังประมาณ ก็แซวกันเนาะพี่น้อง ก็อยู่ในช่วงเวลาที่เขาเจ้ามีความสุขอีหยังประมาณนี้ บ่าวพันเบิ่งข่าวแล้วก็ ก็อดยิ้มไปนำเขาเจ้าบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าโครงการเพิ่นก็โอเคเนาะพี่น้อง โอเค ก็ถือว่าเป็นการมอบความสุขให้ประชาชนของเพิ่นผู้ที่บ่ค่อยมีโอกาสอีหยังประมาณนี้ เมื่อได้รับโอกาสนั้นแล้ว โอ้ พี่น้องเห็นข่าวคราวนี่ บางคนนอนบ่หลับเนาะ นอนบ่หลับ ใจจดใจจ่ออยู่กับหน้าจอโทรศัพท์อีหยังประมาณนี้ว่า ข้อความสิเข้าบ่อีหยังประมาณนี้ ตั้งแต่เที่ยงคืนมื้อคืนนี่พู้นเด้พี่น้อง ตั้งแต่เที่ยงคืนว่าซั่น นักข่าวเพิ่นว่า นักข่าวเว้าก็ โอ้ยเนาะ <laughs> ว่าเพิ่นก็อินไปกับเพิ่นว่าซั่นซะ เพิ่นก็เว้าแบบให้เฮาอินไปนำอีหลีนะ นักข่าวก็สมว่านักข่าวมืออาชีพอีหลี เฮาเบิ่งน่ะก็ โอ้ยเนาะ บางคนก็นอนบ่หลับ บางคนหายออกจากบ้าน เพิ่นว่า หายออกจากบ้านไปตั้งแต่ตี 3 ตี 4 ไปรอถ่าอยู่หน้าธนาคาร หน้าตู้ ATM บางคนลูกเต้าตื่นขึ้นมาบ่เห็นพ่อเห็นแม่ เพิ่นว่า <laughs> ตื่นเช้ามาบ่เห็นพ่อเห็นแม่ พอนี่จักหน่อยเห็นหอบข้าวหอบของมา พะรุงพะรังว่าเจ้าของได้เงินหมื่น แล้วก็เอาเงินหมื่นน่ะมาแจกจ่ายกันในครอบครัวอีหยังประมาณนี้ มันก็เป็นการมอบความสุขให้กันและกันอีหลีเนาะพี่น้อง โครงการนี้ก็ได้ ก็ดีกว่า หลายคนก็บอกว่าดีกว่า แจกเป็นดิจิตอลเป็นอีหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง แต่แจกเงินสดก็ดี แจกเป็นในรูปแบบดิจิตอลก็ดีเนาะพี่น้อง เฮาก็รอตามเฟส 2 กันต่อไปเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิแจกแบบใด ก็รอเบิ่งก่อนว่าเฟสแรกก็เป็นเงินสดอิหยังประมาณนี้ เห็นข่าวๆ แล้วก็ โอ้ย อดดีใจนำเขาเจ้าบ่ได้พี่น้อง เข้าใจความรู้สึกเนาะพี่น้อง บางคนนี่ แต่ก่อนอาจจะเห็นอยู่หรอกเงินหมื่นเงินแสนนะพี่น้อง บัดนี้เมื่อเฮาบ่ได้ทำงานทำการ บางคนเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ได้นะพี่น้อง มันก็เงินหมื่นเงินแสนนี่ก็คือสิบ่เห็นเถิงนะ อิหยังประมาณนี้ โดยเฉพาะเงินหมื่นอิหยังประมาณนี้ บางคนนี่ก็อาจสิบ่เห็นมาดนแล้ว หรือว่าทั้งชีวิตก็สิบ่เห็นเลยก็ได้ อิหยังประมาณนี้ โอ้ย ฟ้าวไปกดออกจากตู้ ATM มานับ โชว์นักข่าวแบบมีความสุขมากๆ อิหยังประมาณนี้ นึกถึงผู้เฒ่าอยู่ทางบ้านพี่น้อง บ่าวพันธุ์นึกถึงพ่อเฒ่าอยู่ทางบ้าน พ่อแม่บ่าวพันธุ์ก็เสียเบิดแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวพันธุ์ก็สินึกถึงอยู่เรื่องราวเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็คือบ่าวพันธุ์นี่ทำงานเนาะ ทำงานมีโอกาสเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็หลักแสนพี่น้อง เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็หลักแสนเนาะ เงินที่บ่าวพันธุ์เอาไปซื้อรถนั่นแหละ ก็อยู่หลักแสนเนาะพี่น้อง เอาไป ก็คือพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ก็คือลาวจนเนาะพี่น้อง ลาวก็จน ลาวก็ทุกข์ยากนี่แหละ ลูกเต้าลาวก็มาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทยนี่ก็สองสามคน อิหยังประมาณนี้แหละ เมื่อเฮาลงเมือ บ่าวพันธุ์ลงเมือจะไปซื้อรถนั่นแหละพี่น้อง จะไปซื้อรถนั่น ก็ได้เอาให้เพิ่นเบิ่งเนาะ เอาให้เพิ่นเบิ่ง เอาให้เพิ่นจับ เอาให้เพิ่นนับ อิหยังประมาณนี้ ก็คือคนเพิ่นบ่เคยเห็นน่ะนะพี่น้อง ก็ได้จับได้บายเงินแสนอิหยังประมาณนี้ เพิ่นก็แบบประมาณว่ามีความสุขอิหยังประมาณนี้ ก็คือมันก็เป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เนาะพี่น้อง ที่เฮามอบความสุขให้เขาเจ้าอิหยังประมาณนี้ บัดนี้เฮาหันมาเบิ่งในโครงการของรัฐบาลไทย เพิ่นแจกเงินสดให้พี่น้องคนไทยเพิ่นก็คือกันเนาะ บางคนนี่ก็อาจจะบ่เคยเห็นก็ได้เงินหมื่น หรือว่าบางคนนี่อาจจะเคยเห็นแต่ว่าดนแล้ว บ่เคยหาได้เงินเป็นหมื่นจั่งซี้ อิหยังประมาณนี้ เมื่อรัฐบาลแจกมา เมื่อเขาเจ้ามีสิทธิ์ได้รับนั่นก็ โอ้ ฟ้าวไปกดออกมาเอามานับ คือว่าบ่ได้เห็นเถิงแล้วอิหยังประมาณนี้ ก็มันก็เป็นการมีความสุขอีกอย่างหนึ่งหั้นนะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆ เนาะพี่น้อง เป็นโครงการดีๆ มอบความสุขให้แก่ประชาชนคนไทยเพิ่น ก็ยังสิมีอีกต่อไปเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้จบแค่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง บ่าวพันธุ์ก็สิฟ้าวลงไปขายของเนาะมื้อนี้ ย้านว่าอยู่ตลาดคนหลายอิหยังประมาณนี้ เพราะว่ามันเคยมีมาแล้วเนาะพี่น้อง ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็สิมีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่แหละ ก็ตลาดนี่ก็คนเดินเยอะมากๆ คนซื้อของก็สิซื้อง่ายอิหยังประมาณนี้แหละ เพราะว่าเพิ่นมีเงินมาใช้มาจ่ายอิหยังประมาณนี้เนาะ